สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ น้องสกายโตเป็นหนุ่มแล้ว ต่อสู้กับโรคร้ายมาตลอด ปัจจุบันน้องสกายโตเป็นหนุ่มแล้ว เป็นดาราจากเรื่องชื่อดังจากเพลิงบุญ เป็นดาราวัยซนที่บอกเลยว่าน่ารักมากอย่างน้องสกายธริศที่เข้าโรงพยาบาลไปจนกระทั่งน้องสกายดีมากขึ้น แต่ก็ยังคอยไปโรงพยาบาลอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีก และชาวเน็ตก็ต่างคอยให้กำลังใจน้องสกายอยู่เสมอ ด้วยวัยที่กำลังน่ารักกันเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันน้องสกายอายุครบ ห้า ขวบ สิบ เดือน ซึ่งวันคล้ายวันเกิดของน้องตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หากใครได้ติดตามน้องสกายอยู่นั้นจะเห็นว่าคุณแม่ขยันโพสต์ความน่ารักของน้องสกายมาเสมอ ที่หลายคนจะเห็นแล้วต้องตกหลุมรักน้องสกายอย่างแน่นอนกันเลยค่ะ ยิ่งโตยิ่งใช้แววความหล่อให้แฟนๆได้รับชมอยู่เสมอ ใจของน้องแข็งแรงจริงๆ ที่สามารถต่อสู้ผ่านวันที่ไม่ดีมาได้ และคุณแม่ก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้น้องเสมอมาค่ะตอนนี้เราไปรับชมภาพความน่ารักของน้องสกายกันเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมงานดารากอสซิบก็ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสกายธาริศและแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ